งามไส้จับพันตำรวจโทเจ้าหน้าที่กระทรวงขายข้อมูลคนไทยในแก๊งคอลได้เงินเดือนละ หกแสน บาท ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบช.สอท.เมืองทองธานีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรได้ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยข้อมูลในกรณีตรวจพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยมีการจับกุมดำเนินคดีไปแล้วพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าจากปฏิบัติการเด็ดปีกมังกรจับเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาของทางบช.สอท.สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สิบหกรายเป็นกลุ่มรับจ้างเปิดบัญชีม้าแปดรายกลุ่มรวบรวมบัญชีม้าเพื่อส่งต่อให้นายทุนชาวจีนหนึ่งรายและกลุ่มที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลผู้เสียหายเพื่อนำไปใช้ในการหลอกลวงอีกสองรายโดยระบุว่าผู้ที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลของผู้เสียหายเพื่อนำไปใช้ในการหลอกลวงสองรายดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งจากการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินพบว่าเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้โอนไปเข้าบัญชีของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสองรายอย่างต่อเนื่องคาดว่าทำมานานพอสมควรโดยมีข้อมูลของคนไทยถูกฉกไปขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วกว่า หนึ่งพัน ข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่ทั้งสองรายอยู่ในส่วนที่สามารถดูฐานข้อมูลของผู้เสียหายได้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกจับรายแรกเป็นตำรวจยศพันตำรวจโทพฤติการคือจะเข้ารหัสไปกดดูฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของผู้เสียหายโดยพบว่าเข้าไปกดดูมากจนนับครั้งไม่ถ้วนส่วนรายที่สองเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างของกระทรวงแห่งหนึ่งเข้าระบบและไปล้วงข้อมูลการจดทะเบียนการค้าหรือตราธุรกิจของผู้เสียหายไปขายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยจะดูข้อมูลว่าเหยื่อรายใดรวยมีทุนจดทะเบียนทางธุรกิจด้วยเงินจำนวนมากแล้วจึงค่อยนำข้อมูลไปขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งทั้งสองรายจะมีรายได้จากการขายข้อมูลคนไทยด้วยกันให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากจีนวันละ สองหมื่น บาทหรือเดือนละ หกแสน บาทซึ่งทางธนาคารพบการเคลื่อนไหวของเงินจากบัญชีม้าเข้ามายังบัญชีผู้ต้องหาจึงประสานตำรวจตรวจสอบและนำไปสู่การจับกุมสำหรับผู้เสียหายรายล่าสุดที่ถูกฉกข้อมูลทะเบียนราษฎร์ไปขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นหมออาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลอมเว็บไซต์ของ ดี เอส ไอ แล้วโทรไปแจ้งผู้เสียหายว่ามีความผิดคดีอาญาจะต้องถูกตรวจสอบเงินในบัญชีพร้อมส่งหมายจับปลอมที่มีภาพใบหน้าของผู้เสียหายและข้อมูลทางธุรกิจให้กับผู้เสียหายดูทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินไปยังบัญชีม้ากว่า หกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทก่อนจะมารู้ภายหลังว่าถูกหลอกเสียแล้วจึงแจ้งความออนไลน์ไว้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาขอฝากเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทั่วไปได้อย่าเห็นแก่ประโยชน์เพียงเล็กน้อยที่มีคนนำมามอบให้เพื่อแลกกับข้อมูลที่ท่านสามารถเข้าถึงได้และไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ของท่านเพราะหากตรวจพบว่าข้อมูลนั้นถูกกลุ่มคนร้ายนำไปใช้ประโยชน์ท่านก็จะถูกจับกุมดำเนินคดีและมีโทษตามกฎหมายที่หนักมากยิ่งกว่าคนทั่วไปสืบจากข่าวรายงาน
เราเราตรวจเช็คมาแล้วปรากฏว่าข้อมูลส่วนส่วนบุคคลเนี่ย มันถูก ถูก เอ่อเอาไปโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐบางหน่วยงานนะครับ แล้วทำเอาไปขายให้กับกลุ่ม call center มันเลยกลายเป็นเฮ้ยทำไมถึงรู้ข้อมูลเราทำให้สร้างความน่าเชื่อถือกับกลุ่ม call center นะครับอันนี้เราสั่งดำเนินคดีคดีทั้งสองหน่วยทั้งทั้งข้าราชการเป็นข้าราชการในสองหน่วยงานนะครับ ดู อันนึงก็ไปจดไปไปกดทรสิบสี่มาสำเนาทะเบียนราษฎร์อย่างเงี้ยไป แล้วก็ไปกดพวกเครื่องหมายการค้าพวกพวกการจดทะเบียนการค้า ทำให้กลุ่ม call center เนี่ยรู้ ข้อมูลส่วนตัวรู้ข้อมูลบริษัทนะครับสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ call center ทำให้เหยื่อเนี่ยถูกหลอกโดยง่ายเพราะว่านี่มันเหมือนเสมือนจริงเลยรู้ข้อมูลแต่นั่นคือมาจากเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งทางสอทเนี่ยก็ดำเนินคดีเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสองหน่วยงานด้วย